สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกมรีวิวใจชอบไหมถามใจดู EP สามสิบสี่ ขีดห้าครับ วันนี้เป็นการเล่นเซิร์ฟของอ่าวันที่เท่าไหร่วะ วันที่สามใช่ เซิร์ฟนี้เปิดวันที่สามนะครับ อ่า มันจะบังคับเราตั้งแต่เปิดเกมเลยครับ ว่าให้มาอันนี้ครับ บอลลูนสอดแนมนะครับ นี่ มันก็จะขึ้นพวกนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะให้เราจิ้ม นี่ อันนี้ก็มีผู้รอดชีวิตอยู่ข้างหน้านะครับ ฉันจะนำทีมไปช่วยเหลือเขา เข้าใจแล้วระวังตัวด้วยล่ะ นี่เราก็จะได้ฮีโร่ฟรีนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมก้าวต่อไป คือความเชื่อใจในทีมของผม เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณเป็นส่วนหนึ่งของลูกเรือ ก็ยังได้ตัวเดิมอยู่นะแต่สีฟ้า เรามาถึงตำแหน่งที่ตั้งแล้ว ที่นี่คือที่มาของสัญญาณขอความช่วยเหลือ ขอบคุณทีมช่วยเหลือ ทีมกู้ภัย ฉันถูก monster ในทะเลโจมตี มีแค่ฉันคนเดียวที่รอดมาได้ ขอให้ทะเลนำพาความสงบสุขมาให้พวกเขา มาร่วมกับเรา และช่วยกันช่วยผู้รอดชีวิตเพิ่มขึ้น นี่ อ่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับ อีกก้าวเดียวนายจะต้องเสียใจ โอ้ ใจเย็นๆนะ พวกเรากำลังช่วยผู้รอดชีวิตอยู่ คุณต้องการความช่วยเหลือไหม ขอโทษนะ ฉันนึกว่าเป็นโจรสลัด ถ้ามีกระสุนเพียงพอ ผมอยากจะเข้าร่วมทีมของพวกคุณ โอเค นี่ อันนี้ได้ตัวม่วงมาด้วยนะครับ อ่ะ แล้วเราก็จะเก็บของนะครับ อันนี้มันก็จะแจกของแหละนะครับ อ่า ถ้าเป็นรูปแบบนี้เราไม่ต้องส่งทัพจริงไปนะครับ แล้วก็ อืม นี่ เลเวลสองละ ก็เดี๋ยวอันนี้จะเอาเป็นแบบ พื้นฐาน อี พี สองละกันนะครับ ก็ อะไรนะ <laughs> อ่า High Seas Hero พื้นฐาน อี พี สอง นะครับ การทำบอลลูนนะครับ เกมนี้เรียกบอลลูนครับ เราก็จะตัดคลิปนี้ไปใส่ อี พี สอง ด้วยนะครับ โอเค ก็ถ้าเป็นรูปนี้นะครับ นี่ อันนี้คือเราไม่ต้องเสีย energy ครับ มันจะวิ่งไปทำให้นะ นี่ พวกนี้ คือไม่ต้องรอคิวด้วยนะ มันไม่ได้ส่งทัพจริงไปครับ มันก็จะส่งไปทำนะครับ แล้วก็มี อันนี้ อันนี้ก็ไม่ต้องส่งทัพไปอ่ะ เดี๋ยว นี่ แล้วเราก็เก็บนะครับ ทำเสร็จแล้วก็เก็บ อันเนี้ยมันดองได้เหมือนของลาซอเลยครับ คือมาทำให้ขึ้นเนี้ย แล้วก็ แล้วก็ทิ้งไว้ครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่ามี มีภารกิจที่ไอ้พวกนี้มันต้องใช้ด้วยไหมนะ โอเค อ่า รอบแรกเราได้แค่นี้แฮะ เดี๋ยว อี พี พื้น อ่า พื้นฐาน อี พี สองเนี่ย ผมจะไปต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะต้องได้อีก เดี๋ยวนะมันอีกกี่ชั่วโมง อีกห้าชั่วโมงห้าสิบหกนาทีนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยยังไม่มีส่งทีมเลย อันนี้มีแต่แบบธรรมดา ถ้ามีส่งทีมมันจะขึ้นเป็นรูปหัวกะโหลกนะ เดี๋ยวไปรอ รอรอบหน้านะครับ จะพาไปขึ้นหัวกะโหลกกัน อ่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ผมเคยไอ้นี่ไปแล้วแหละ ก็ตีเพื่อเอาของได้ครับ นี่ แรกๆเราก็จะตีเขาง่ายหน่อยนะ เพราะเลเวลเราสูงแล้วแต่ว่า อ่า แมตช์มันเพิ่งเปิดอะเดี๋ยวเราจะตีไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะแพ้แล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ส่งทีมครับ ไม่ต้องรอนาน มันตีเลย มันซัดกันนัวเลยครับ แล้วนี่ก็คือยิงกันดอกสองดอกแล้วมันก็ตายอะคิดดู ตอนนี้พลังผม สี่แสนครับ เล่นมาสามวันพลังสี่แสน แต่ว่า รอบที่แล้วว่าเหมือนพลังขึ้นไวกว่านะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ตอนนั้นมันห้าวันแล้วเนาะ แล้ววันที่สี่ไปวันที่ห้าน่ะ พลังอะมันขึ้นล้านเลย อ่า ยังชนะอยู่นะครับ ไอ้ อ๋อ ขอโทษครับ เผอิญว่าลองทักหมา ที่บ้านมีหมาน้อยมันมาคลอดอะ เออ มันมีหมาตัวเมียมาคลอดลูกน่ะ แล้วทีเนี้ยมันดันมีตัวผู้เข้ามาด้วยนะ ไอ้ทักที่ว่านี่คือไล่นะครับ ไม่ได้ทักแบบว่าเรียก เพราะว่าถ้าตัวผู้ยิ่งเยอะอะ ตัวเมียที่เรายังไม่ได้เอาไปทำหมันน่ะ มันก็จะยิ่งเยอะไง โอเค เริ่มตายช้าลงแล้วนะ ใกล้จะ สิบเอ็ดโมงแล้ว มันจะไป quest ถัดไปแล้ว เดี๋ยวผมขอไปดู quest นิดนึงนะ หลังจากตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปขอดูอย่างอื่นก่อน quest ก่อน quest ก่อน อันนี้เป็น quest วิจัยนะครับ อันนี้ก็จะไปตัดใส่ quest อ่า ตัดไปใส่คลิป อี พี อ่า กิจรายวันนะครับ เดี๋ยวมันจะมีอ่ะ ไม่สองก็สามก็สี่อ่ะ น่าจะสี่แหละ อันนี้จะเป็นข่าวกรองนะครับ จริงๆเราอัพได้ไหมวะ เดี๋ยวนะ น่าจะอัพได้แหละ อ่านี่ไงห้องบัญชาการสร้าง ลูกเรือ มันให้ประดิษฐ์อ่ะ แต่จริงๆอ่ะเราอยากสร้างนะ เราอยากสร้าง เลเวลสูงที่สุดอะนะครับ เนี่ยมันให้เร่งความเร็วได้นะ เราไม่เร่งหรอก แต่เราจะอัพ เราได้ของมาเยอะแยะเยอะแยะเลย เดี๋ยวนะ ไปทำวิจัยก่อน เนี่ยนะ เนี่ยวิจัยนะ อ่า ใช้สารเคมีหนึ่งร้อยนะ เร่งความเร็วนะ แล้วก็ใช้เพชรนะ โอเค เดี๋ยวไปทำวิจัยก่อน เดี๋ยวนะนี้ นี่ครับ เทคโนโลยีนะครับ วิจัย นี่เปิดขึ้นไปเพียบเลยนะครับ นะ พอยัง โอเค ได้แสนนึงแน่ เยอะมากเลยเนี่ย เอ่อ เราจะอัพเรือแหละ นี่ เดี๋ยวเราอัพไปก่อน โอเค แล้วเราก็ต้องไปอัพฐานต่อนะคะ เพราะว่าฐานตอนนี้หอยหลอดมาก อันนี้จะเป็นซ่อมแซมเรือนะครับ เหมือนโรงพยาบาลนั่นแหละ เพราะว่าอันเนี้ยตัวที่เราส่งออกไปอ่ะ เป็นเรือนะ ไม่ใช่ทหาร อย่างของ White House หรือ Last War อันนั้นที่ส่งไปเป็นทหาร แต่ว่าอันเนี้ยส่งไปเป็นเรือนะครับ เดี๋ยวดิ สามสิบแปดวิได้อยู่ นะ โอ้ ทุกคนเริ่มแบบ มีกล่องมาให้นะครับ เดี๋ยวนะ ผมน่าจะลืมอัพตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวนะ อีกทีหนึ่งนะ วิจัยนะ อ่า เนี่ยเห็นไหม พอกดใช้ไปหนึ่ง คือกด คือกดอัปเดต วิจัยไปแล้วอะครับ ขึ้นมานิดนึงเองนะ อันนี้ที่ขึ้นเยอะจริงๆคือเร่งนะ หลังจากเรากดอัพไปแล้วนะ ให้กดเร่งครับ นี่ นี่เห็นป่ะ ทะลุละ อ่ะ เร่งอีกอันเลยก็ได้ นี่ ประหลอดแตกแล้วครับ นี่ ก็เราใช้เวลาหลายวันมากครับ ในเก็บ ในการเก็บไอ้ตัวเนี้ยนะ แล้วก็อันต่อไปจะเป็นอาวุธ แล้วก็อันบ่ายสามจะเป็น อ่า เรือ Regency นี่ เห็นไหม ที่เรา ที่เราทำมาเมื่อกี้ อันเนี้ยเราได้แล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดใช้น้องแมวกันนะครับ มันน่าจะกดใช้ไปแล้ว โอเค อันเนี้ย อัพน้องแมวนะครับ เวลสองนี่ เห็นป่ะ พลังโจมตีมันเพิ่ม มันจะช่วยเรื่องนี้ด้วย จริงๆ ห้า เอ้ย เก้าขีดเจ็ดเนี่ย ผมติดมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ดูจากทรงจะชนะไหมวะเนี่ย โอเค อยู่ไกลเกินไปเคลื่อนย้าย ใช่ครับ อันนี้ โอเค เราย้ายไปเลยก็ได้ มันน่าจะปักหมุดแล้วแหละ ไอ้เจ้าเซฟเนี่ย เนี่ยนะครับ อ้าว ทำไมกูย้ายมาเหมือนอยู่คนเดียวเนี่ย แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย อ่ามีอันเนี้ยหนึ่ง บอยอยู่นี่หนึ่งอัน อ้าวแล้วไอ้โจเซฟมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยค้นหามันต่อนะครับ โอเค <coughs> เอานะ อันใหม่มันปลดเพิ่มแล้ว อันนี้เรือพิเศษ อันนี้พัฒนาพิเศษนะครับ แต่นะอันไหนที่เป็นคิวสร้างวะ อันนี้ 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 อันเนี้ยมันชอบมีสแปมมานะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันคือสแปมนะ อย่าไปคุยกับมันนะ บล็อกไปเลยนะครับ แล้วก็กดลบการสนทนาไปเลยนะครับ โอเค โอเค เมื่อกี้ชนะแล้วนะครับ เก้าขีดเจ็ด ก็ จริงๆอ่ะ จริงๆไม่ชอบลุ้น เพราะว่ามันแพ้แบบเมื่อคืนอ่ะ กดไปห้าครั้งอะแพ้ห้าครั้งเลย ทั้งๆที่มันอัพของเพิ่มแล้วอะไรแล้วอ่ะ เราก็เลยแบบ เอ้ย ไม่เล่นก็ได้วะ เออ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็นอนนะครับ โอเค ระบบกิล อันดับบริจาค อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย อันดับที่หนึ่ง ไอ้เจ้าพวกนี้มันบริจาคกันบ้างไหมเนี่ย <coughs> แล้วก็นี่นะครับของ อ่า ระบบ อ๋อ รางวัลลงทะเบียนเรื่องหน้ามี อ่า ประลอง สองพันเลยเหรอ บ้าบอจริง อ๋อ ประลองเมื่อวานได้ ร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ แล้วก็ซ้อมทางทะเล <coughs> ได้รางวัลที่สองนะครับ โอเค เรื่องรางวัลจริงๆเราไม่ได้ซีเรียสหรอก เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ อัพท่าเรือด้วยนะครับ ท่าเรือมันจะช่วยให้ความจุเรือเราเพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนค่ายทหารแหละ ไม่ใช่ค่ายทหารดิ โรงฝึกทหารของลาสวอนะครับ เดี๋ยวนะ ขออัปเดตลงนอนแป๊บนึง อยากให้สตาร์ททุกอย่างมันเต็มไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าของมันมันมีแต่ว่ามันไม่เต็ม โอเค ห้องบัญชาการหนึ่งแล้ว นี่นะครับ อย่าลืมมาปลดล็อกตรงนี้ด้วยนะ นี่ แล้วเรากดอัปเกรด อ้าว ยัง มันให้เวลแปดแฮะ เดี๋ยวนะ มีอันไหนแล้วซ่อมแซม ซ่อมแซมสี่แล้ว อ่ะ หนึ่งนาทีเอง เราก็จะกดซ่อมแซมจ้ะ โอเค ก็น่าจะมีแค่เท่านี้ครับ มา เดี๋ยวเรามาขยายคิว ไอ้พวกนี้มันทำไม่ยากไม่นานนะ แล้วก็ใช้ของไม่เยอะครับ เดี๋ยวเราก็จะอัพอันนี้ก่อนนะครับ อ๋อ มีอันนี้ ก็ยังได้ที่หนึ่งอยู่ นะจ๊ะ อ๋อ เมื่อกี้เราลืมเก็บเหรอ เออ น่าจะใช่นะ เนี่ย พอมันเวลสิบไปเวล <coughs> พอมันเวลสิบไปเวลสิบเอ็ดปุ๊บอะ เห็นปะ มันใช้ต้องสองแสนแน่ ส่งให้เพื่อนอะ ผมไปดูชัดๆแล้วนะ มันให้ทีละพันเอง แต่พันหนึ่งหลายสิบคนมันก็ได้เป็นหมื่นอยู่นะ มันก็ได้อยู่ โอเค วันนี้วันที่สามของเซิร์ฟแล้วนะครับ เราก็ยังเล่นกันจริงๆอะ ต้องเรียกว่าวันนี้วันที่เจ็ดของการเล่นนะ คือถ้าไม่ใช่ย้ายเซิร์ฟอะ เออ มันก็ เฮ้อ บ้าบอจริง ก็พวกที่มันเป็นจุดแดงๆอะครับ ส่วนใหญ่มันจะมีของฟรีให้นะกับข่าวสาร ผมแนะนำให้กดเข้ามาดู โอเค เมื่อกี้โดนขัดจังหวะนิดนึงนะครับ ก็เรามาต่อกันเลยนะครับ ถึงไหนแล้ววะ อ๋อ เรากำลังอัพห้องผู้โดยสารอยู่นะ ไม่ใช่พัฒนานี่ อันที่สอง โอเค แต่นี่จะเร่งใช้สองอันไปเลยนะ มันจะได้ขึ้นเร็วๆ อันเนี้ยมันตัววิจัยอะดูดีๆนะครับ มันมีสองอย่างนะ หนึ่งคือมันใช้ เนี่ย หนึ่งคือมันใช้ที่เป็น ที่เป็น อ่า นี่ นี่ อันนี้นะครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ทรัพยากร เออ มันใช้ทรัพยากรไม่ได้ใช้เป็น อ่า ตัวงานวิจัยนะครับ ส่วนอันเนี้ยใช้เป็นตัว ตัววิจัยนะครับ มันก็จะ แตกต่างกันนิดนึง เลือกอัพสลับกันนะครับ เพราะว่าไอ้ ไอ้วิจัยที่ได้มา มาแสนหนึ่งเมื่อเช้าที่กดให้ดูอ่ะ มันไม่พอนะ บอกก่อน มันไม่พอ คุณจะต้องเลือกอัพสลับกันครับ เนี่ยเห็นไหม เหลือเจ็ดหมื่นละ มันใช้เร็วมากนะ แล้วก็มัน แต่ว่าทรัพยากรเราอะ คือเหมือนประมาณว่าเราสามารถกดใช้ได้ มันจะมีแจกอะครับ เวลาทำ quest เสร็จเลยนะ เห็นไหมนะ คลังสินค้า นี่ทรัพยากร เนี่ยครับ เห็นปะ มันมีแจก คุณสามารถกดใช้จากตรงนี้ได้เว้ย แต่ทีเนี้ย ไอเนี้ย มันยังไม่มีแจกเว้ย ซึ่งพอมันยังไม่มีแจกปุ๊บอะ คุณก็ต้องรอเพื่อให้ได้ ทีนี้ก็แนะนำว่า นะ ขออัพอันนี้ก่อน ทีเนี้ยพอมันต้องให้เราอะ เราก็เลยต้องไปอัพอย่างอื่นก่อนนะครับ ก็เลยแนะนำว่าให้สลับดีๆว่าคุณจะใช้อันไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้มันมี quest นะ อู่ต่อเรือ อันนี้ไปรวบรวมก่อนแล้วกัน แต่ความหมายคือไอ้โจเซฟมันอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้หัวกิวเนี่ย อ่า เดี๋ยวเก็บน้ำมันกัน อันนี้มันเปลี่ยนได้นะ เดี๋ยวมาย่องยังให้ดูนะครับ อี พี นี้ไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้วนะ เพราะว่าหนึ่งคือคลิปมันตัด มันน่าจะประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเราจะทำอะไร เก็บของ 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 อ่ะ อันนี้ได้มาอีกร้อยยี่นะครับ โอเค ก็ เก้าร้อยสี่สิบห้า อัน เดี๋ยวผมเก็บไว้ไลฟ์ดีกว่า อ่า ช่วงประมาณหลังเที่ยงอ่ะ ผมจะไลฟ์ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกวัน ทาง YouTube และ TikTok นะครับ ยังไงฝากติดตามไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปเล่นไลฟ์นะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ